ๆเด้อพี่น้องมาเป็นกำลังแรงใจให้มืดอื้อคือแล้วบัดนี้มืดอื้อคือแล้วสวัสดีค่ะหนึ่งล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อมาเป็นกำลังแรงใจให้พี่น้อง ซึ่งดีใจอยู่ผู้เดียวปอดๆอยู่นี่ล่ะ <laughs> เห็นฟองน้ำดีใจแฮง <laughs> นึกว่าสิบ่เห็นอันฟองน้ำเก่าขึ้นมาแล้วเห็นฟองน้ำแล้วจั่งแม่นดีใจแรงถ่ายอันรูปก็เห็นแต่หัวเจ้าของเลยถ่ายรูปอันเฮ็ดฟองน้ำเห็นแต่หัวเจ้าของเห็นแต่หัวอันล้านเหลี่ยมเจ้าของมาแต่บ่เห็นหน้าเห็นตั้งแต่หน้าผาก <laughs> ถ่าย <laughs> ถ่ายอันไวหลายก็ได้เลยคิดอยากหัวโอ๊ยบัดนี้ก็สิตั้งใจถ่ายใหม่แล้วบัดนี้ถ่ายฟองน้ำฟอดๆเนาะพี่น้องโอ้ยจั่งแม่นดีใจแรงได้ฟองน้ำกลับคืนมาขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องโชคดีมีชัยสุผู้สุคนเด้อปีนี้ก็ปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดแล้วเนาะโชคดีมีชัยสุผู้สุคนเด้อพี่น้องผู้ข้าละเฮ็ดอันนี้กลับคืนมาผู้ข้าละดีใจบ่เห็นหน้านั่นเจ้าของจักเที่ยหัวแต่เห็นนี่ล่ะเห็นแล้วก็จั่งแม่นดีใจแรงค่ะว้ายสองล้านดวงใจแล้วขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องโอ้ยโลกนี้ยังมีมาสองคนอยู่ <laughs> นึกว่าสิบ่มี <laughs> ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเอ้ยโอ้ยน้ำแข็งก็ละลายแล้วสิได้ไปหาน้ำแข็งมาใส่ใหม่อยู่อันเจลดอกเอามาไว้ยามเวลาโทรศัพท์มันร้อนแล้วก็เอาโทรศัพท์หงายใส่หั้นน่ะหงายใส่ไว้หงายใส่อันนี่ไว้พอให้มันได้มีอันนั้นโอ้ยจั่งแม่นดีคักจั่งแม่นดีใจแรงค่ะ <laughs> ดีใจแรงพี่น้องเอ้ยได้ได้อั่นฟองน้ำมาคือน้องลูกหนอนล่ะไปเห็นน้องลูกหนอนเฮ็ดฟองน้ำฟอดๆเลยว่าโอ้ฟองน้ำป้าเดือนไปไสน้อป้าเดือนสิไปหาคุมเฮ็ดกันนะอันคือได้ยินข่าวอันเพิ่นเอาออกแล้วมันแม่นบ่น้อพะนั้นบ่ได้แท้บ่แม่นตั่วบ่ได้แท้ไปอีกอยู่บ้านหนึ่งเนาะไปเห็นเขาเจ้าถามคือกันน่ะว่าอั่นข้อยคือบ่มีอั่นอันอันจั่งซี้คือหาบ่เห็นพะนะไปไปเบิ่งเขาเจ้าเขาเจ้าก็จ่มคือกันกับป้าเดือนนี่ล่ะบัดนี้ป้าเดือนจั่งค่อยรู้ว่าป้าเดือนเฮ็ดได้แล้วโอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อพี่ยูนึกว่าพี่ยูเอาออกหนีจากแล้วได้ฟองน้ำฟอดๆมาแล้วการเล่นลูกเล่นลูกชนได้แล้วพี่น้องได้ฟองน้ำเนาะได้ฟองน้ำฟอดๆแล้วได้ฟองน้ำฟอดๆแล้วพี่น้องบัดนี้เฮ็ดไฮไลต์จักคราวก่อนได้ฟองน้ำแล้วทำไฮไลต์ทำไฮไลต์ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องโอ้ยน้ำมูกไหล ตื่นเต้นขึ้นใหม่ใหม่ก็สิเอาจักครึ่งชั่วโมงก็พอดอกบ่เอาพอชั่วโมงดอกพี่น้อง ตื่นเต้น อั่น ได้เฮ็ดโทรศัพท์ได้ ว่าแม่นสิบ่ได้มาปีใหม่ โอ้ โชคดีเดือนมกราได้เฮ็ด อั่น ฟองน้ำฟอดฟอด <laughs> ได้ดีใจ ดีใจคัก โอ้ย อยู่พี้ก็ได้หนึ่งล้านดวงใจ อยู่พี้ได้ อั่น น้อยน้อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย เพิ่นว่า อั่น ขอบคุณหลายหลายเด้อหนึ่งล้านดวงใจพี่น้อง ขึ้นเอาจักครึ่งชั่วโมงก็พอดอกบ่ได้ขึ้นพอ อั่น หนึ่งชั่วโมงดอกพี่น้อง ขึ้นจักครึ่งชั่วโมงก็พอ โอ้ย อาการก็บ่ค่อยดีปานใดดอก เทิงเจ็บขาเทิง อั่น หันใจบ่ทั่วท้อง เป็นโรคหอบหืดเป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง บ่ค่อยนั่นดอก เอ้า มื้อนี้ว่าสิไปซื้อยาละลายเสมหะมา ยาละลายเสมหะเบิด ลืม หมอนัดก็ลืมไปหาหมอ ว่าสิไปซื้อยาละลายเสมหะมาเป็นซองซองลืมคาว เลยบ่ได้ซ้ำพี่น้องเอ้ย ไปบิ๊กซียังดีได้แต่ยาอื่นมายาละลายเสมหะบ่ได้มาหยัง ไปซื้อยาอยู่บิ๊กซี ได้แต่ยาอย่างอื่นมายาละลายเสมหะเลยบ่ได้มาซ้ำ เบิ่งมื้ออื่นก่อน คันแม่นร้านนี้เปิดก็สิไปร้านนี้ล่ะไปซื้อยาละลายเสมหะมากิน เสลดเราค่อยบ่เหนียว บ่ซั้นมันไอต่ออีกครั้งพะนะ อ้า